ชื่อหมอมิ้นนะคะสัตวแพทย์หญิงฐิติกา แฉ่ฉายค่ะ แมวที่เขามีเจ้าของเลี้ยงติดเลย 100% นะคะ กลุ่มที่ 2 ก็จะเป็นหมาแมวที่มีเจ้าของ แต่เจ้าของก็เลี้ยงปล่อยบ้าง เลี้ยงในบ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ย กลุ่มที่ 3 ก็จะเป็นเราเรียกว่า community นะคะ ก็อย่างเช่นแมววัด แมวโรงเรียน แมวตลาด กลุ่ม stray ก็คือจรเลย อยู่ในป่ากลัวคนไม่มีใครดูแล CNVR ก็คือ catch ไปจับมา N neuter ก็คือทำหมัน จับมาทำหมัน ฉีดวัคซีน V ก็คือวัคซีนพิษสุนัขบ้านะคะ วัคซีนรวม แล้วก็ R ก็คือ return ก็คืออันนี้เป็นหลักในการทำหมันทำหมาแมวจรจัดควบคุมจำนวนประชากร ประสบการณ์เนี่ยความยากเนี่ยก็อาจจะเป็นในเรื่องของอย่างแรกก็คือเราอะ ไม่ทราบประวัติของน้องแมว เราก็จะไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เขาอะเคยมีความเจ็บป่วยยังไงบ้าง เขา เคยมีอุบัติเหตุไหม ซึ่งมันก็เป็นความยากแล้วมันก็เป็นความเสี่ยงด้วยในการแบบวางยาสลบ อันนึงก็คือจับยาก แมวพวกนี้มันจะจับค่อนข้างยาก จริงๆอ่ะ พี่ว่าก็ไม่มีอะไรง่าย <laughs> แต่ว่าถ้าโดยส่วนตัวนะคิดว่าเราจะผ่านการฝึกฝน การในเรื่องของการขั้นตอนการทำหมันที่หมอทุกคนนะคะจะไปออกหน่วยในการช่วยเหลือทำหมันให้กับชุมชนต่างๆ เราได้เทรนได้ทำมันบ่อยๆ มันก็อาจจะมีความไม่ยากความง่ายขึ้น เราก็จะคุ้นเคยมากขึ้นชำนาญมากขึ้นอย่างนี้มากกว่า แล้วก็ ถ้าเทียบกับหมาแมวอาจจะง่ายกว่าเพราะเขาตัวเล็กมดลูกเขาก็เล็ก เราอาจจะไม่ต้องใช้แรงในการทำมากขนาดนั้นอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใน part ของหมอค่ะ เราก็จะอาจจะสังเกตในเรื่องของเราจะเรียกว่า vital sign ก็คือสัญญาณชีพต่างๆ ที่เราสามารถสังเกตได้ด้วย การดูว่าเขาหายใจดีไหม หัวใจเต้นดีไหม เขามีเยื่อเมือกสีชมพูดีไหม แล้วก็มีภาวะขาดน้ำหรือเปล่า อันนี้จริงๆจริงๆพวกนี้เราดูตลอดอยู่แล้วตั้งแต่ก่อน ระหว่างแล้วก็หลังทำหมันเลยนะคะ เพราะว่ามันก็มีผลกับการฟื้นของแมว ก็เอากลับบ้านไปดูอาการที่บ้านได้ ให้เขาฟื้นตัวดีก่อน ให้อยู่ในที่สงบสงบ ให้อากาศถ่ายเท แล้วก็ เริ่มจากการให้น้ำก่อนก็ได้ค่ะ วางน้ำทิ้งไว้ในกรง แล้วก็ถ้าเขาฟื้นตัวเต็มที่เนี่ยก็ค่อยเริ่มให้อาหาร ก็ได้ ถ้าให้ดูอยู่ที่บ้านสักคืนนึงก่อนที่จะปล่อยกลับที่เดิมก็ได้ค่ะ เพราะว่าคือซอยด็อกเราอะค่ะจะทำหมันเนี่ยเทคนิคเราจะไม่ได้ต้องกลับมาตัดไหมนะคะ อย่างเช่น น้องแมวเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาตื่นเต้นมากๆเลยจะหนีแล้วเขาก็อยู่ดีๆเขาก็หลับแล้วเขาก็ตื่นมา แบบเหมือนตื่นจากฝันร้ายบางตัวมันก็จะมีอาการ ตื่นเต้นหลังจากที่ฟื้นเราก็ต้องคอยดูว่าเขาจะมีภาวะมีไข้ตามมาหรือเปล่าแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็น heat stroke หรือว่าเราเรียกว่าเป็นลมแดด แต่ว่าจริงๆไม่ได้โดนแดดแต่เขาตื่นเต้นอย่างเงี้ยตามมาได้อย่างกรณีที่ถ้าสมมุติว่าน้องแมวเคยฉีดยาคุม สิ่งที่ตามมาเจอค่อนข้างเยอะคือการเป็นมดลูกอักเสบ เราก็จะมีการจ่ายยากลับไปให้ทานตอนป้อนยาเขาก็จะได้จับได้ดูว่าน้องแมวเป็นยังไงบ้างกินข้าวไหมแผลเป็นยังไงบ้างเลียหรือเปล่าเนี่ยค่ะ การที่เกิดแมวจรจัดเกิดขึ้นเนี่ยก่อนหน้านี้เขาอาจจะเคยเป็นแมวเลี้ยงมาก่อน อยากให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยเราควรจะมีความรับผิดชอบต่อน้องหมาน้องแมวการที่พาเขาไปทำหมันก็ถือเป็นความรับผิดชอบอย่างหนึ่งนะคะเพราะว่า มันก็จะลดพฤติกรรมความก้าวร้าวการไปผสมตัวเมีย การติดสัตว์อะไรพวกนี้ค่ะรับผิดชอบไม่ทอดทิ้งอะค่ะให้เขากลายเป็นแมวจรจัด ซอยด็อกของเราก็ช่วยในเรื่องของการทำหมันนะคะ สามารถ ติดต่อเข้ามาจองคิวหรือว่าให้ปรึกษาเรื่องของการทำหมันทั้งหมาและแมวได้นะคะจะมีกระจายไปหลายจังหวัด ก็ภาคใต้กรุงเทพปริมณฑลเช็คคิวจองเข้ามาทำได้ค่ะ